ถ้าเราใส่พวงมาลัยแบบนี้ก้านยกแบบเนี้ย เวลาปัญหาของเขาก็คือถ้าใส่คอปกติด้วยมันก็จะสูงขึ้นพอสูงมากๆปุ๊บเราจะเปิดไฟเลี้ยวลำบาก สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสนะครับคลิปที่แล้วเรามาคุยกันเรื่องคอพวงมาลัยละระหว่างคอบางกับคอบางกับคอหนา คอปกติคอเตี้ยแล้วแต่จะเรียก วันนี้จะมาอธิบายนะครับว่าทำไมเราจะต้องใส่คอบางทำไมจะต้องเป็นคอหนาได้ไหมอะไรได้ไหม ดูครับนี่ มันอยู่ที่ ไอ้นี่แหละ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องช่างนัดนะครับตรงนี้ Nut Racing Channel นะครับไม่ใช่ช่องช่างช่องไม่ชื่อช่างนัดช่องชื่อ Nut Racing Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่างที่ผมบอกในคลิปทุกคลิปนะครับมีปัญหาอยากจะโทรมาสอบถามได้ โทรมาได้ยินดีให้คำปรึกษานะครับแต่ว่าช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยแล้วก็แชร์คลิปให้ผมได้ยิ่งดีแชร์ไม่แชร์ไม่ว่าแต่ขอให้กดติดตามกดไลค์ให้ผมหน่อย จะได้เพื่อนๆที่ดูจะได้เห็นคลิปผมขึ้นมาเยอะขึ้นเนาะช่วยกันผมช่วยเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ช่วยผมด้วย ช่วยกันทั้งคู่วินทั้งคู่เอาอย่างนี้ มาเรามาเข้าเรื่องกัน ทำไมต้องใส่ คอบางทำไมต้องใส่คอสูง ดูที่พวงมาลัยครับเห็นไหมความสูงของพวงมาลัยมันต่างกันนะขนาดพวงมาลัยต่างกันเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะ เห็นพวงมาลัย2อันไหมครับ อันนี้เขาเรียกพวงมาลัยก้านปกตินะ อันนี้คือพวงมาลัยก้านยกสูงนะ มันจะมี3ไซส์มันจะมีปกติยกน้อยแล้วก็ยกสูงแต่ผมเอาก้านปกติกับก้านยกสูงมาให้ดูเลยความต่างกันประมาณนี้ เดี๋ยววัดให้ดูนะ วัดกันเห็น โดยประมาณเลยครับประมาณนี้ เห็นไหมพวงมาลัยปกติเนี่ยก้านขอบพวงมาลัยสูงแค่6เซนเอง อันนี้สูง10เซน สูงกว่าเกือบ2เท่านะครับ อีกนิดนึงก็12เซนแล้วเกือบ2เท่า เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่พวงมาลัยแบบนี้ก้านยกแบบเนี้ย เวลาปัญหาของเขาก็คือถ้าใส่คอปกติด้วยมันก็จะสูงขึ้นพอสูงมากๆปุ๊บเราจะเปิดไฟเลี้ยวลำบากเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถผมมาใส่ก้านยกแต่ใส่คอบาง เป็นไงเสียงเพราะไหม <laughs> นี่นะครับก้านยกนะ รถผมนะครับ Civic 3ประตูนะครับไม่ใช่ RX-7 อย่างคลิปที่แล้วนะ <laughs> อันนี้ให้ดูอย่างนี้ เราดูจากข้างหน้าก่อน ผมใส่ก้านยกเยอะด้วยอันนี้เป็นพวงมาลัย vertex นะครับ ไม่ค่อยชอบเหมือนชาวบ้านเขาชอบไม่ได้ชอบยี่ห้อ vertex ด้วยแต่ที่ใส่เพราะว่ามันเป็นสีแดง <laughs> รถผมมาโซนสีแดงหมดเลยเห็นไหมเบาะเบอะสีแดงหมดทีนี้พอใส่พวงมาลัยก้านแบบเนี้ย อันนี้ผมใส่คอบางนะให้ดูจากข้างๆ เห็นไหมเนี่ยผมใส่คอบางนะขอบคอถึงตรงนี้เองแต่ผมกดปอกมันลงไปให้สุดให้มันสวย ใส่คอบางระยะเตะพวงมาลัยเงี้ยระยะเตะไฟเลี้ยวเนี่ย ก็ประมาณนี้ ผมจะจับให้ดู เนี่ยครับ เห็นไหมเตะไฟเลี้ยวได้ปกติ แต่ถ้าเราใส่คอสูงล่ะ มันก็จะสูงขึ้นมาเยอะ เดี๋ยว วันไหนผมว่างเดี๋ยวผมจะมาถอดใส่คอสูงให้ดู พอมันสูงขึ้นมา ระยะพวงมาลัยที่เราใช้มือเตะไฟเลี้ยวอ่ะเป็นยังไงเมื่อก่อนผมใส่นะผมใส่คอสูงใส่คอถอดซ้อนด้วยแล้วก็ใส่พวงมาลัยก้านยกนะพวงมาลัยมันติดตัวแล้วมันขับแล้วมันเมื่อย ว่ารถเราเก่าด้วย คอตรงนี้ก็ขยับขึ้นขยับลงเหมือนรถรุ่นใหม่ๆไม่ได้นะมันปรับยาก ทำไม ต้องเป็นคอบางทำไมต้องเป็นคอสูงมันมีอีกหนึ่งปัจจัยนะ เดี๋ยวขอหันหน้าเข้าหาตัวเองหน่อย มันมีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ว่าทำไมจะต้องเป็นคอบางทำไมจะต้องเป็นคอสูงคือ คุณจะใส่ไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าใส่ไอ้คอพับด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวคอพับกับคอถอดเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาว่ากันนะเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะประกบกับคอพวงมาลัยด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกัน สำหรับเรื่องสูงเรื่องเตี้ยเราได้คำตอบแล้วนะครับว่าถ้าเราใส่พวงมาลัยก้านเตี้ยเราใส่คอเดิมก็ได้ไม่ต้องใส่คอบางถ้าเราใส่ก้านสูงเราจะใส่คอบางหรือจะใส่คอธรรมดาก็ได้อยู่ที่เรานะ โอเคครับเดี๋ยว คลิปหน้าเรามาดูกันว่า พวงมาลัยเวลามันเอามาประกบกับคอแล้วมันสูงต่างกันแค่ไหนนะ สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ